สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีกระเป๋าคาดอกสีดำนะคะ เป็นหนังจระเข้ส่วนท้องนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะคะ สำหรับใบนี้นะคะ ก็เป็นงานสั่งของคุณลูกค้านะคะ ขออนุญาตนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะคะ ขนาดของตัวกระเป๋านะคะ ความสูงจะอยู่ที่ แปด นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาด้านความหนาจะอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบๆเบาๆบางๆนะคะ แต่ดูดีนะคะ ก็จะเป็นหนังจระเข้ทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็ใช้เชือกเทียนนะคะ ในการเย็บขอบนะคะ ส่วนสาย ส่วนสายนี่เราก็ปรับเลื่อนสายได้นะคะ ปรับขนาดได้ แล้วก็จะมีช่องใส่ของอยู่หนึ่งช่องนะคะ ช่องใหญ่อยู่หนึ่งช่อง นะคะ ข้างในจะเป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ ก็แบบเบาๆนะคะ นี่เบาๆแล้วก็ไม่หนักนะคะ บางๆเบาๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจ เอ่อ กระเป๋าเข็มขัดหนังจระเข้หรือว่าหนังวัวนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด สอง เจ็ด นะคะ หรือจะทักเฟซแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ชื่อเฟซนะคะ ขวัญเครื่องหนัง แล้วก็อรพินพันแก้วนะคะ ส่วนไลน์นะคะ ก็มีอยู่สองเบอร์นะคะ เอ่อ เบอร์แรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อรพินนะคะ แล้วก็เบอร์ที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อรพินนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ค่ะ ก่อนที่จะรับชมคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราก็จะเอ่อมีพวกกระเป๋าหรือว่าเข็มขัดเอ่อหนังจระเข้หนังวัวมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ